คุณหมอดูเรื่องระบบทางเดินหายใจโดยตรงเลยได้ไหมคะ ขอถามเป็นภาพรวม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวเลขผู้ป่วยก่อนได้ไหมคะว่าตอนนี้อัตราเปอร์เซ็นต์ผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเอาเฉพาะจากฝุ่นนะคะ ไม่แน่ใจมีตัวเลขไหมเฉพาะเรื่องฝุ่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแค่ไหนคะคุณหมอคะ
ของที่ศิริราชยังยังไม่ได้รวบรวมเป็นตัวเลขชัดเจนนะครับแต่แต่แนวโน้มก็คือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกัน
ค่ะค่ะ
แล้วก็เพิ่ม ขึ้นมาหลังจาก จะไปจะไปเท่ากับตอนก่อนโควิดคือปีหกสองคือปีหกสาม หกสี่เนี่ยหกห้าเนี่ยเบาลงนะแล้วก็
ค่ะ เพราะมีโควิด
ปีหกหกเนี่ยขึ้นไปชัดเจน
อืม
เทียบเท่ากับปีหกสองหรือสูงกว่านะแต่เดี๋ยวรอตัวเลขอีกที
อ๋ออาจจะเทียบเท่าหรือสูงกว่าเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งอันนี้น่าตกใจฮะ
แล้วโดย เออนั่นน่ะสิคุณคุณหมอโดยความรู้สึกส่วนตัวของคุณหมอรู้สึกว่ามันหนักกว่าเดิมหรือเปล่าคะ
อ๋อหนักกว่าครับก็ก็อันที่หนึ่งก็คือเอ่อระยะเวลาเนี่ยมันนานตั้งแต่พฤศจิกาเราเจอเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงต้นเดือนมีนาเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดและก็อันที่สองเปอร์เซ็นต์น่าจะสูงขึ้นแต่เดี๋ยวต้องรอตัวเลขตรงส่วนเปอร์เซ็นต์อีกทีแต่ระยะเวลานี่มันห้าเดือนซึ่งซึ่งถือว่ากรุงเทพไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
อืม ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาด้านสุขภาพเรื่องไหนที่อันตรายและน่ากลัวที่สุดในความห่วงใยของคุณหมอนิติพัฒน์ครับ
จริงๆก็ก็อยู่สองกลุ่มด้วยกันนะที่หนึ่งก็คือกลุ่มโรคเรื้อรังที่พิธีกรทั้งสองท่านกล่าวถึงก็คือกลุ่ม คนที่มีโรคปอดจริงๆโรคหัวใจด้วยนะฮะตอนนี้ก็มี
ค่ะ
ปอดหัวใจ
โรคหัวใจวายกำเริบเนี่ยเข้าที่โรงพยาบาลศิริราชนอกเวลาราชการเนี่ยเพิ่มขึ้น โรคหลอดเลือดสมองนะครับแล้วก็ โรคหลอดเลือด หัวใจสมองแล้วก็โรคไตเรื้อรังนะครับ
ครับ ไต
ค่ะ
กลุ่มคนพวกนี้เนี่ย
เรื้อรัง
มีเส้นเลือดที่ผิดปกติ
โอ้โฮ
แล้วก็อยู่แล้วแล้วก็ฝุ่นเนี่ยจะไประคายเส้นเลือดต่างๆเหล่านี้ได้นอกจากนอกจากไประคายปอดแล้วนะครับนี่ก็เป็นก็
คือ คือ
ครับ
ค่ะอย่างโรคโรคทางเดินหายใจเราเข้าใจนะคะแต่โรคหัวใจหลอดเลือดสมองโรคไตคุณหมออธิบายขยายความอีกทีได้ไหมคะว่าฝุ่นเนี่ยเข้าไปมีกลไกยังไงกระทบยังไง
ครับ เอ่อคือ ใช่ครับ จากงานวิจัยของของศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติที่วิเคราะห์ฝุ่นในกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราพบว่ามีฝุ่นในสัดส่วนคือคำว่า ฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยก็คือเล็กตั้งแต่ สองจุดห้า ไมโครเมตรลงไป
ค่ะ
แต่ในองค์ประกอบของ สองจุดห้า เนี่ยมันมีเล็กกว่านั้นลงไปอีกนะฮะมันมีเล็กกว่า ศูนย์จุดห้า เล็กกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครเมตรซึ่งเป็นสัดส่วน อาจจะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองจุดห้า ทั้งหมดแต่ไอ้ฝุ่นตัวเล็กๆเนี่ยมันมีขีดความสามารถในการทะลุทะลวงผ่านเส้นเลือดฝอยที่ถุงลมปอดของเราเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงเลยฮะคราวนี้มันก็จะไปอวัยวะไหนก็ได้ที่มีเส้นเลือดเล็กๆเลี้ยงไว้หมดซึ่งซึ่งหลักๆของเราก็คือสมอง
อืม
ไตแล้วก็หัวใจฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นที่เราปวดหัวกันบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเป็นเพราะฝุ่น
เอ่ออาจจะเป็นผลทางอ้อมค่ะแต่แต่ผลผลโดยโดยตรงเอฟเฟกต์โดยตรงนั้นมันยังไม่ค่อยเห็นผลทันทีฮะยกเว้นคนมีโรคหลอดเลือดสมองอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นให้โรคโรคหลอดเลือดสมองกำเริบได้ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ฟังแล้วน่ากลัวมากอะ ฝุ่นขนาดเล็กมันทะลุทะลวงถุงลมปอด มันก็เลยไปตรงไหนก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้มีข้อมูลที่คุณหมอโพสต์เมื่อวานเรื่องของหญิงตั้งครรภ์
ครับ
โอกาสที่ทารกจะเป็นโรคหัวใจพิการเยอะขึ้นด้วยเหรอคะ
แต่ครับก็ก็ แม่ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นสูงเนี่ยก็ฝุ่นจะเข้าสู่ทารกได้ได้ก็แม่หายใจเข้าไปก่อนใช่ไหมครับแล้วเสร็จ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ก็จะเข้าไปในเส้นเลือดของแม่แล้วเสร็จแล้ว
อืมอืม
เอ่อ
ไปถึงเด็ก
ก็จะเส้นเลือดของแม่ก็จะผ่านลมเข้าไปถึงตัวเด็ก
โอ๊ย
ครับ
ผ่านทางเส้นเลือดนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะไปได้ในทั่วร่างกายของเด็กถ้ามันเข้าไปในถ้าฝุ่นมีขนาดเล็กพอแล้วก็มากพอจึงก็จะไปรบกวนการสร้างอวัยวะต่างๆให้สมบูรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ออกมาในรูปของถ้ามากมาถึงจุดหนึ่งก็อาจจะทำให้เกิดความพิการแต่กำเนิดโดยเฉพาะในส่วนของหัวใจที่มีการศึกษาจากประเทศจีนนะครับ
ครับ โอ้แล้วอย่างนี้จะป้องกันยังไงครับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อืมไม่ดิแนะนำในภาพรวมเราต้องทำยังไงให้เป็นพิเศษครับเพราะว่าณตอนนี้หลายคนเริ่มกลัวกันแล้ว
ครับ ครับ อันนั้น นั้นนั้น โจทย์ใหญ่ก็คือถ้าถ้าใครที่ตั้งครรภ์อยู่หรือใครจริงๆจริงๆมันตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์เลยนะก็พบว่าตั้งแต่ตอนก่อนปฏิสนธิเล็กน้อยเนี่ยถ้าแม่โดนตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยพอปฏิสนธิก็จะเริ่มมีปัญหาแหละฉะนั้นใครที่อยู่ในช่วงที่วางแผนจะมีลูกหรือตั้งท้องแล้วเนี่ยในช่วงที่มีฝุ่นเนี่ยคงต้อง
ครับ อ๋อ
ดูแลตัวเองเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นจากคนทั่วไปนะครับก็คงต้องหมั่นตรวจสอบคุณภาพอากาศ
ค่ะ
ถ้าช่วงไหนคุณภาพอากาศไม่ดีก็ต้องงดการออกไปกลางแจ้งโดยเด็ดขาด ถ้าจะไม่ออกไปกลางแจ้งอยู่ในบ้านก็ต้องตรวจสอบว่าฝุ่นถ้ามันฝุ่นมันสูงมากหรือมีเครื่องวัดฝุ่นอยู่ในบ้านด้วยเนี่ย
ค่ะ
อืม
ถ้ามันยังสูงเกินจริงๆแล้วระดับที่ปลอดภัยสำหรับคนท้องเนี่ยอาจจะต้องอยู่แถว ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไม่ใช่ค่าเอ
อืม ค่ะ
คิว ไอ นะฮะค่าค่าฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เลยหรือต่ำกว่ายี่สิบห้า
อืม
จะได้ซ้ำนะครับ
ค่ะ
งั้นถ้าฝุ่นมันยังเกิน ยี่สิบห้า ถ้าเรามีเครื่องวัดเนี่ยแม้แต่อยู่ในบ้านก็อาจจะต้องใส่หน้ากากแต่ถ้าบ้านมี
เออ
เรามีเงินพอที่จะซื้อเครื่องฟอกอากาศก็จะช่วยตรงส่วนนั้นนะครับ
เครื่องฟอก อืม ค่ะ ค่ะเพราะว่าบางทีอยู่ในบ้านเนี่ย เราก็เห็นเหมือนกันว่า เออในบ้านเราก็ยังคันคอแสบคอเลยนะ
ครับ ยังแสบตาเลยอืม
ใช่ครับใช่ครับ
หรือ คุณหมอคะ เอาล่ะ เครื่องฟอกอากาศก็ตัวหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆออกมาด้วยนะ อย่างเช่นที่เขาใส่เป็นสร้อยคอ หรือให้เด็กคล้องคออะ
ครับครับ
ที่เป็นเครื่องฟอกอากาศ
ช่วยได้ไหมครับ
อันนั้นเออ มันจริงๆแล้วมันช่วยได้ไหมอะ
ใช่ครับคือการฟอกอากาศมีสองแบบแบบหนึ่งก็คือใช้แผ่นกรองอันนี้ก็เป็นแบบดั้งเดิมแบบมาตรฐานอย่างที่
ครับ
ค่ะ
สองก็คือการสร้างประจุไฟฟ้า
อา
สถิตซึ่งจะช่วยดักจับฝุ่นได้แต่ไอ้ที่ห้อยคอเนี่ย
ค่ะ
เออมันทำให้เกิดในพื้นที่เล็กๆนิดเดียวเองฮะแล้วก็ถ้าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยมันพอช่วยได้นะนั่งอยู่เฉยๆ
อันนั้นก็ประจุไฟฟ้า ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเคลื่อนไหวเราเดิน เราพูดเราอะไรทำให้มีการขยับของอากาศข้างๆเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงไปมากนั้นก็ก็อาจจะเหมาะสมมติถ้าเราอยู่ในบ้านแต่เราไม่อยากจะใส่หน้ากาก
อ๋อ
เพราะว่ามันอึดอัดโอเคหรือเราอยู่ในสำนักงาน
ค่ะ
ครับ
เราไม่อยากจะใส่หน้ากากเพราะมันอึดอัดก็ก็ก็พอช่วยได้ครับ
ฮะ ครับ ครับคุณหมอขออนุญาตถามเป็นความรู้นิดนึงเพราะว่าเราสองคนก็เลี้ยงสุนัขแล้วน้องหมาน้องแมวแล้วครับเพราะว่าเห็นข่าวขนาดนกตะขาบดงยังไม่รอดปอดอักเสบน้องหมาน้องแมวนะครับสิ่งมีชีวิตเลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายที่เรารักแล้วก็เลี้ยงดูมันอยู่นี่เราต้องต้องช่วยพวกมันยังไงครับ
อืม บอกเราก็ไม่ได้ว่าคันคอ
เหมือน ใช่ครับเหมือนกันเลยครับก็คือเหมือนกับมนุษย์เลย
ครับ
ถ้าถ้าสำหรับการที่จะปกป้องสัตว์เลี้ยงที่เรารักทั้งหลายก็คงได้แต่พึ่งเครื่องฟอกอากาศอย่างเดียวจะไปเอาหน้ากากคาดเขาก็ดูท่าทางจะ
พาออกไปเดินเล่นข้างนอกนี่ต้องงดก่อนเลยถูกไหมคะ
ไม่ work แน่ฮะ ใช่ครับใช่ครับก็คือต้องเช็คสภาพอากาศ
ก็คือก็คือต้องให้เขาอยู่แต่ในบ้านแล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศให้เขา
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ให้เขาออกกำลังกายในร่มเหมือนกับเราที่อาจจะต้องออกกำลังกายในร่มบางช่วง
ทำได้แค่นี้เลยนะตอนนี้ ครับ
ค่ะ
ที่ฝุ่นข้างนอกมันสูงจริงๆ
อืม
ค่ะ คุณหมอถ้างั้นน่ะถ้าเป็นเรื่องอุปกรณ์นะคะคำแนะนำที่ดีที่สุดยังเป็นหน้ากาก เอ็น เก้าห้า อยู่หรือเปล่าคะ
คือคือสำหรับคนทั่วไปเนี่ยหน้ากาก อนามัยก็พอเพราะว่ามันลดปริมาณฝุ่นที่เข้าไปได้
ธรรมดา อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ เพราะมันแพงด้วยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นคน
เอ็น เก้าห้า
ใช่ครับใช่ครับยิ่งตอนนี้พอความต้องการสูงก็เหมือนเหมือนเครื่องฟอกอากาศแผ่นกรองอากาศทั้งหลายขึ้นหมดแต่ถ้าเป็นคนกลุ่มคนที่จำเป็นต้องให้บริการสาธารณะอยู่กลางแจ้งเช่นตำรวจจราจร
โอ้ หายใจไม่ออกอีกอืม ค่ะ ค่ะ
พนักงานกวาดถนนพนักงานส่งของอะไรทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะต้องหน่วยงานก็น่าจะต้องจัดหาหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ให้เขาในช่วงที่ฝุ่นมันสูงมากๆเพราะปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นด้วยหน้ากากอนามัยเนี่ยไม่พอ
ครับ